สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสรนันทน์จะเล่าให้ฟังว่าทำไมคนลาวจึงเข้ามาบางกอกได้ ก่อนอื่นก็ต้องบอกนะครับว่า ผมน่ะอายุยังไม่มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนที่เขียนบทความไว้ ในหนังสือก็ดีใน เฟซบุ๊ก ใน โซเชียลต่างๆเนี่ยเวลาเนี้ยมันก็แพร่กระจายกันไปเยอะ ผมก็เป็นคนชอบอ่าน ก็มีหลายๆเรื่องที่เอาไปทำหนังทำละครก็มีเอาไอเดียไป นะ เวลานี้คนเขียนบท คนทำหนังทำละครก็เอาจากพวกนี้ไปครับ นะผมก็ต้องขอบคุณเว็บไซต์ต่างๆที่ท่านเขียนกันมา วันนี้ผมได้เรื่องมาเรื่องหนึ่ง น่าจะต้องใช้เวลาสัก สองตอนหรือสามตอนเพราะมันยาวประมาณยี่สิบหน้ากระดาษ เอ สี่ นะ เขาเขียนไว้ในหัวเรื่องที่ชื่อว่าทำไม คนลาวจึงเข้ามาถึงบางกอกได้ คนลาวในที่นี้คือ ประเทศลาวนะครับ ไม่ใช่คนอีสานหรือว่าคนเชียงใหม่นะครับ คนเชียงใหม่ก็ไม่ใช่ลาวนะครับ และคนอีสานก็ไม่ใช่คนลาวเราชอบไปว่าคนอีสานว่าโอ้ยไอ้พวกลาวไอ้คนลาวไม่ใช่นะครับ คนละชาติกันนะครับ อ่ะงั้นผมขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ผมจะเอาเรื่องที่ผมเขียนไว้มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าผมเนี่ยได้อ่านบทความของหลายๆท่านที่บันทึกไว้ อ่านด้วยความสำนึกในความรู้ความสามารถที่ท่านทั้งหลายได้บันทึกเอาไว้นะฮะแต่ละท่านก็มีมุมมองเอ่อในเรื่องนี้ไป ต่างๆกัน นะก็ไม่แปลกอะไรหรอกครับใครคิดยังไงก็เขียนไปอย่างนั้นในโลกของความคิดยุคปัจจุบันเนี่ยครับ ทุกคนมีสิทธิ์เสมอกันหมด และเมื่อ ใครมีข้อเขียนที่เขียนลงมาแล้วเนี่ย บางคนอ่านแล้วเนี่ยก็เอาไปดัดแปลงอย่างที่ผมได้พูดแต่ แต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับว่าบางเรื่องเนี่ยก็ถูกนำไปเขียนเป็นละครก็มีอะไรก็มีแล้วก็ บางทีก็ดังซะด้วยก็มี นะฮะบางทีต้นเรื่องก็มีอยู่นิดเดียวอย่างที่ผมทำเรื่องพระป่าผีจบลงไปนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยาวอะไรนะฮะ ก็เอามาเขียนเป็น นิยายได้ ห้าหกตอนนะครับของการอ่านออกอากาศ นะก็จะมีผู้อื่นแคะเอาไปสานต่อไปแสดงความคิดเห็นแย้งย้อน บางคนก็เอาไปเติมเสริมต่อ จนเสียรูป ก็มี นะแต่ในความคิดเห็นของผมเนี่ยผมว่าข้อเขียนต่างๆผมว่าสนุก สนุกมากสนุกน้อยแต่สนุก คือสนุกกว่าเมื่อตอนผมเป็นเด็กๆมากเลย ยุคนั้นนี่ มันต้องไปอ่านหนังสืออย่างเดียว แล้วก็ไม่สามารถที่จะดิ้นไปได้เพราะมันเป็นหนังสืออะนะ แล้วก็บางทีเขาพิมพ์ผิดมา ก็ไม่สามารถที่จะไปย้อนแย้งอะไรเขาได้นะฮะ เพราะยุคนั้นมันเป็นเป็นยุคหนังสืออ่ะไม่ชอบก็แค่เอาหนังสือทิ้งไปหรือเอาไปชั่งกิโลขายหรือ หรือไปเอาไปห่อกล้วยแขกเลยหมดเรื่องหมดราวไปนะฮะ ก็เยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่นำเรื่องราวมาลงไว้นะผมก็ถือว่า ท่านเหล่านี้เป็นครูด้านปัญญานะ วันนี้ก็เลยเอาของหลายๆครูผสมกันเข้ามานะจากความรู้แหล่งอื่นๆตั้งแต่ครูพรายน้อยนะศิลปินแห่งชาติด้านการเขียน แล้วก็ อีกหลายครูด้วยกันนะฮะก็เอามารวบรวมแล้วก็เอามาอ่านให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มต้นจาก <coughs> ลองย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ครั้งนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ท่านได้ทรงกอบกู้แผ่นดินไทยกลับ คืนมาได้จากพม่าที่มันยึดเอาไว้ได้สักเจ็ดเดือนได้ เมื่อยึดมาได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทรงปราบดาขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน นะก็โปรดให้เจ้าพญามหากษัตริย์ศึก ยกทัพไปที่เวียงจันทร์นะ ไปตีกับ ไปตีกับพม่าอีกนะฮะ ก็ไปตีแล้วก็ชนะนะฮะ พอชนะแล้วเนี่ยทำไงครับ ไอ้คนที่มันมาอยู่เนี่ยมันไม่ใช่คนไทยไง นะมันเป็นลาวก็มีอะไรก็มีหลายๆชาติปนกันแต่ส่วนมากก็จะเป็นลาวเมื่อชนะแล้วเนี่ยก็ขวาดต้อนที่เรียกว่าเฉลยนั่นแหละ เอาทั้งคนทั้งทรัพย์สิน ยึดกลับ ทีเนี้ย คราวนั้นเนี่ยไม่ได้เอาแต่คนมานะ ได้อัญเชิญพระแก้วมรกต องค์ปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นแหละครับนะนิมนต์เอาท่านมาด้วย นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยน้ำใจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็สมเป็นชายชาตรีคือเมื่อชนะศึกแทนที่จะสำเร็จโทษศัตรูคือฆ่าทิ้ง คือการรบกันเนี่ยเมื่อเมื่อชนะเนี่ย ก็ไม่รู้จะเก็บไว้เป็นเสี้ยนเป็นหนามเป็นหอกข้างแค่ทำไม คือไม่ให้มันเป็นเนื้อร้ายอีกต่อไป แต่พระ สมเด็จพระเจ้าตากสินก็ไม่ได้ทำการโหดร้ายเช่นนั้น ไม่ได้ทำการโหดร้ายต่อศัตรูคู่อาฆาตเหมือนในชาติอื่นเขาทำ เพราะในครั้งนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินได้อัญเชิญเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์ประเทศลาว มาประทับที่กรุงธนบุรี ด้วย องค์ที่เชิญมานะครับเชื้อพระวงศ์ก็คือเจ้าอนุวงศ์ เจ้าอนุวงศ์เนี่ยเป็นลูกชายนะครับถ้าภาษาศัพท์เจ้าก็ต้องเรียกว่าพระราชโอรสองค์ที่สามใน พระเจ้าสิริบุญยสาร อันนี้เป็นตำนานนะครับมันย้อนไปตั้ง สองพันสามร้อย กว่านะครับ ในตำนานฉบับนั้นเนี่ยเขียนว่าเจ้าอนุวงศ์ขณะ มาเป็นองค์ประกันนั้นยังเด็กอยู่ แต่ ก็รู้ความดีแล้ว นะฮะพอบทจากรัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมาถึงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย ก็ยัง รับสตรีเชื้อสายลาว มาเป็นสนมถึงสองคนด้วยกัน สนมของเจ้าอนุวงศ์นะ ต่อมาก็คือเจ้าจอมแว่น เจ้าจอมแว่นเนี่ยเป็นลูกใคร เป็นลูกเสนาบดีกรุงเวียงจันทร์ และเจ้าจอมมารดาทองสุขหรือว่าคำสุข คนนี้เป็นพระราชธิดาในเจ้าอินทวงศ์ เจ้าอินทวงศ์เป็นใคร เจ้าอินทวงศ์เป็นพระเชษฐาหรือหรือว่าพี่ชายของเจ้าอนุวงศ์ เจ้าจอมมารดาทองสุข นะหรือว่าคำสุขเนี่ย ได้สิ้นพระชนเมื่อพระธิดาคือพระองค์เจ้าจันทบุรี มีพระชนษาได้ห้าขวบเอง ครั้นปลายรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าจันทบุรีขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากุณฑล ทิพยวดี ด้วยว่าเจ้าจอมมารดาทองสุขหรือว่าคำสุขเนี่ยนะควรถือเป็นพระภรรยาเจ้าด้วย ดังนั้นเมื่อมีพระประสูติการพระนอจึงควรเป็นเจ้าฟ้าตามโบราณราชประเพณี และได้มีพระราชพิธีโสกันเต็ม ตามอย่างสมเด็จพระเจ้าฟ้าพระราชกุมารีเป็นครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ในครั้งนั้น ครูสอพลายน้อยศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณกรรม ท่านได้เขียนและกล่าวถึงวังบางยี่ขันไว้ในเรื่องลาวบางกอก ท่านเขียนไว้ในนิตยสารศิลปวัฒนธรรม ปีที่ยี่สิบสามฉบับที่เดือนมกราคมนะ ฉบับที่สามมั้งนะฮะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า ยี่สิบปีมาแล้วไม่รู้ว่าถ้าท่านไปหาอ่านจะเจอไหม แต่ครูสอได้เขียนไว้อย่างนี้ครับว่าเขียนไว้เรื่องวังบางยี่ขันว่าเป็นแต่เพียงคำเรียก คือเมื่อมีเจ้านายไปอยู่ชาวบ้านก็จะเรียกบ้านหลังนั้นว่าวัง คือไม่ได้เป็นวังใหญ่โตโหฐานอะไร เป็นบ้านที่เจ้าอยู่เนี่ยชาวบ้านก็เรียกบ้านที่เจ้าอยู่ว่าวัง สำหรับเจ้าเมืองเวียงจันทร์ จะได้มาพักที่นี่ด้วย และเมื่อเป็นที่อยู่ของเจ้าจึงเรียกกันว่าวัง นะอย่างที่ผมได้อธิบายซ้อนอธิบายซับแล้วนะครับ ครูสอภายน้อยศิลปินแห่งชาติท่านได้กล่าวไว้ว่าเจ้าอนุวงศ์เนี่ยจะพำนักอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ บางทีก็จะอยู่ที่วังบางยี่ขัน เจ้าอนุวงศ์คงอยู่ไม่กี่ปีเมื่อเจ้าอินทวงศ์ได้ราชสมบัติในนครเวียงจันทร์ราวปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบ เจ้าอนุวงศ์ก็ได้ไปเป็นอุปราช แล้วก็เสด็จกลับไปเวียงจันทร์ ครั้นเจ้าอินทวงศ์ทิวงคต นะเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบหก เจ้าอนุวงศ์ก็ได้ราชสมบัติครองนครเวียงจันทร์ ต่อมาก็มีลูกสาว เขาก็สันนิษฐานกันนะครับว่าลูกสาวเนี่ย ของเจ้าอนุวงศ์เนี่ยคงนำมาถวายให้แก่รัชกาลที่หนึ่ง ประมาณนั้นนะครับดังนั้นธิดาองค์หนึ่งของเจ้าอนุวงศ์ที่ชื่อเจ้าประทุม นะ อีกคนหนึ่งชื่อโฉม เวลาต่อมาก็ได้เป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่สาม ครั้นต่อมาเจ้าอนุวงศ์คิดว่าเพลานี้ตนเองแข็งแรง ไม่ต้องการจะเป็นเมืองขึ้นของสยาม ก็ คือก็อยากเป็นอิสระนะมันเป็นมันเป็นความคิดของผู้บริหารบ้านเมืองก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกคนแหละ แต่ว่า ในความคิดของเจ้าอนุวงศ์เนี่ย อุปราชน้องเนี่ยคือไม่เห็นด้วย เพราะเวียงจันทร์นั้นก็ตกเป็นเป้านิ่งของพม่าในเวลานั้นอยู่ อุปราชไม่เห็นด้วยก็เลยพาครอบครัวเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ และพาเข้ามาอยู่ที่ตำบลบางยี่ขัน ก็ที่เรียกกันว่าวังบางยี่ขัน นี่ในวังบางยี่ขันเนี่ยมีธิดาคนหนึ่งชื่อเจ้าหนูมั่น ได้มาเกิดที่นี่ ต่อมาเจ้าหนูมั่นเนี่ยซึ่งจะน่าจะมีอายุ น้อย ได้ถวายตัวเป็นพระสนมในรัชกาลที่สี่ คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระเจ้าอยู่พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้พระราชทานนามใหม่ว่า ดวงคำ เจ้าจอมดวงคำเนี่ยมีพระราชธิดาสององค์คือพระองค์เจ้าหญิงนารีรัตนาและพระองค์เจ้าหญิงประดิษฐาสารี เจ้าจอมมารดาดวงคำนั้นเขาเล่ากันว่า สวยมาก เนื้อผิวเนี่ยนวล นะในนิราศวังบางยี่ขันเนี่ยที่คุณพุ่มแต่ง เรื่องตามเสด็จพระองค์เจ้าหญิงนารีรัตนาไปเยี่ยมพระญาติก็คือเจ้าจันทรเทพสุริยวงศ์เจ้าเมืองมุกดาหารเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสิบสอง มีกรอนตอนหนึ่งนี้ได้กล่าวถึงว่า แต่คุณจอมตรอมกรมอารมณ์อุรา ไม่ผัดหน้าผิวเนื้อเธอเหลือนวล ยังงามงดชดช้อยนั้นน้อยหรือ สมเขาลือว่าเป็นองค์ทรงสงวน ที่ปราโมทโปรดปรานการก็ควร แบบกระบวนบทบาทเยื้องญาตรา ท่านสุเจน กันพฤกษ์ ได้กล่าวไว้ในบทความเรื่องจากเวียงจันทร์ถึงบางกอกตามรอยเจ้าอนุวงศ์ คลี่ปมประวัติศาสตร์ของไทยลาวที่เขียนไว้ในนิตยสารสารคดีเมื่อปี ฉบับ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะฮะ หกสิบสอง ก็สิบกว่าปีมาแล้วนะครับ ว่าเขียนไว้ว่าเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบสอง สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสิน โปรดให้เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกไปตีเวียงจันทร์ควาดต้อนผู้คนและทรัพย์สิน และอัญเชิญพระแก้วมรกตรวมถึงเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์ประเทศราชมาเป็นองค์ประกันที่กรุงธนบุรี หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าอนุวงศ์พระราชโอรสองค์ที่สามในพระเจ้าสิริบุญยสาร เช่นเดียวกับยุวกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรอื่นๆที่มาเป็นองค์ประกันที่กรุงเทพ กษัตริย์สยามพระราชทานที่ประทับแก่เจ้าอนุวงศ์และพระญาติวงศ์ และให้ทรงศึกษาร่วมกับเจ้านายแห่งสยามในฐานะลูกหลวง คือไม่ต่างกับที่พระเจ้าบุเรงนองทรงอุปถัมภ์พระนเรศวร ในฐานะบุตรบุญธรรม คือคนโบราณเนี่ยใจดีเขาใจดีใจบุญ เขาจะไม่ทำร้ายเด็กกันอย่างนี้นะในในรัชกาลนี้นะครับ ผู้เขียนเขียนไว้ว่าใครจะนำความรู้ที่เคยได้อ่านคำปารภ ของปราชญ์ท่านหนึ่งมาแทรกไว้ในบทนี้ว่าน้ำใจนักรบก็เหมือนนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะ ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นไม่ทำร้ายคนที่ไม่เคยทำร้ายตน แม้จะเป็นสายเลือดที่เคยกรำศึกกันมาเยี่ยงลูกของเจ้าลาวที่มาเติบโตในสยามหลายพระองค์ ที่ได้รับการชุบเลี้ยงเท่าลูกเจ้านาย จึงเป็นที่ประจักษ์ว่าพระบารมีของพระเจ้าแผ่นดินองค์นั้นๆจะมีเกียรติยศขจรกระจายฝังจิตใจของผู้คนไปไม่รู้ลืม นะครับ กล่าวถึงวังบางยี่ขันอีก วังบางยี่ขันปัจจุบันได้พังทลายลงไปนานแล้วนะครับล่องรอยที่เหลืออยู่ทุกวันนี้ก็คือแนวกำแพงโบราณทางด้านทิศเหนือของลานอเนกประสงค์หน้าสวนสาธารณะใต้สะพานพระรามแปดทางฝั่งธนบุรี และที่ได้ชื่อว่าวังบางยี่ขันนั้นก็เป็นเพียงสถานที่พักหรือว่าบ้านหลังหนึ่งเท่านั้นแต่ทว่าได้ก่อให้เกิดนิราศวังบางยี่ขันอันไพเราะของคุณพุ่ม หรือว่านามปากกาว่าบุษบาท่าเรือจ้างกวีหญิงของไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นิราศวังบางยี่ขันเรื่องนี้คุณพุ่มแต่งขึ้นเพราะ พระองค์เจ้านารีรัตนาและเจ้าจอมมารดาดวงคำ ขอให้แต่ง โดยแต่งขึ้นเมื่อคราวตามเสด็จพระองค์เจ้านารีรัตนาเจ้าจอมมารดาดวงคำ และเจ้าจอมประทุมไปเยี่ยมอาการป่วยของเจ้าจันทรเทพสุริยวงศ์เจ้าเมืองมุกดาหารที่พักอยู่ที่วังบางยี่ขัน เส้นทางเดินนะก็เริ่มจากพระบรมมหาราชวังมาลงเรือที่ตำหนักท่าแพ ล่องเรือทวนแม่น้ำเจ้าพระยาไปสุดทางที่วังบางยี่ขัน ปัจจุบัน วังบางยี่ขันมีแนวกำแพงโบราณของวังบางยี่ขันหลงเหลืออยู่ประมาณ นิดหน่อยนะ ข้อที่สองก็คือเจ้าหนูมั่นหรือเจ้าจอมมารดาดวงคำในรัชกาลที่สี่ กับข้อที่สามคือภาพเขียนสมเด็จเจ้าอนุวงศ์ หาดูได้ในหนังสือศิลปะวัฒนธรรมที่ครูสอพลายน้อยเป็นผู้เขียน เรื่องราวบางกอกนะครับที่ผมได้อ่านไปแล้วนะครับท่านสุเจนกันพฤษ ที่เขียนถึงจากเวียงจันทร์ถึงบางกอกตามรอยเจ้าอนุวงศ์ คลี่ปมประวัติศาสตร์ไทยลาว ในนิตยสารสารคดีนั้นนะครับจากลาวเวียงจันทร์ จนยุคต้นรัตนโกสินทร์ บริวาร ของเจ้า สู่รุ่นสุดท้ายที่เข้ามา สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้า มาลากรมพระยาปราบปรปักษ์ พระราชโอรสของรัชกาลที่สองกับเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี นะอันนี้ ในหนังสือเขาบอกว่าได้นำภาพมาจากวิกิพีเดีย ทีนี้เมื่อพูดถึงลาวในไทยที่มีลาวอยู่หลายกลุ่มด้วยกันเช่นในสมัยกรุงธนบุรี นะเมื่อตีเมืองล้านนาช้างได้ก็ได้พวกลาว ลาวดำ มาเป็นอันมากครั้งนั้นโปรดให้พวกลาวทรงดำไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เมืองเพชรบุรี ลาวตี้เมืองราชบุรี คือลาวดำไปอยู่เมืองเพชรบุรีลาวตี้ไปอยู่เมืองราชบุรีลาวเวียงลาวหัวเมืองฟากโขงตะวันออกก็โปรดให้ไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่สระบุรี เมืองราชบุรีก็มีเมืองจันทบุรีก็มี ส่วนที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็นลาวบางกอกที่อาจารย์สอพลายน้อยเขียนถึงในบทความไว้ในนิตยสารศิลปะวัฒนธรรมซึ่งอาจารย์สอพลายน้อยได้คัดออกมาว่าลาว ที่อยู่บางกอกนั้นเข้าใจว่าจะเป็นพวกลาวเวียงจันทร์ที่เป็นบริวารของเจ้าลาว เจ้าลาวก็คือบรรดาเจ้านายเมือง ที่เวียงจันทร์และเชื้อพระวงศ์ที่ได้มาเป็นเจ้าจอม ท่านเหล่านี้ย่อมมีข้าทาสบริวารตามมาปฏิบัติรับใช้ถ้าจะสืบหาเจ้าลาวที่เข้ามาอยู่บางกอกก็พอจะทราบได้บ้าง นะอย่างตามประวัติของพระยานครศรีบริรักษ์เจ้าเมืองขอนแก่นได้เล่าไว้พอสรุปได้ดังต่อไปนี้ครับว่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยยี่สิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเป็นแม่ทัพยกไปตีเมืองเวียงจันทร์ได้แล้วก็ตั้งให้พระยาสุโพเป็นผู้รักษาเมืองแล้วอพยพครอบครัวชาวเวียงจันทร์พร้อมทั้งนางสนมกำนันทั้งหลายเนี่ยเอามาไว้อย่างกรุงธนบุรี ในครั้งนั้นนางคำแว่นซึ่งเป็นธิดาคนโตของท้าวเพี้ยเมืองแพนก็ถูกให้อพยพลงมาด้วย นางคำแว่นคนนี้มีเรื่องเกร็ดเล่าขานเป็นตำนานมากกว่าคนอื่นๆตามคำของญาตินางคำแว่นได้เล่าสืบกันมาว่า นางคำแว่นเป็นนางข้าหลวงของเจ้าหญิงเขียวค่อมซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของพระเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหุต ภายหลังเจ้าเขียวค่อมได้เป็นหม่อมของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เรื่องที่นางคำแว่นจะได้รับการยกย่องได้เกิดขึ้นในวันหนึ่งเวลาบ่าย ขณะที่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกกำลังนอนหลับอยู่ เจ้าพระยาได้ร้องละเมอขึ้นด้วยเสียงอันดังเป็นเวลานาน และไม่รู้สึกตัวบรรดาบ่าวไพร่ต่างพากันตกใจไม่รู้จะทำอย่างไร นางคำแว่นซึ่งอยู่ที่นั้นก็ได้เห็นเหตุการณ์โดยตลอดนางจึงคลานเข้าไปใกล้ๆก้มลงกราบแล้วใช้ปากกัดที่นิ้วเท้าโดยมิได้ถูกต้องร่างกายแต่อย่างใดเลย เมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกถูกกัดก็ตื่น ถามว่าผู้ใดเป็นคนปลุกเจ้าเขียวค่อมได้ตอบว่านางคำแว่นเป็นผู้ปลุกด้วยวิธีเอาปากกัดดังกล่าวสมเด็จเจ้าพระยา จึงถามต่อไปว่านางคำแว่นเป็นคนของใครลูกเต้าเราใครวะเออเจ้าเขียวค่อมก็เล่าความเดิมว่านางคำแว่นได้ติดตามมาจากนครเวียงจันทร์เมื่อทราบความจริงดังนั้นแล้วสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจึงดำริว่านางคำแว่นมีความจงรักภักดีและกล้าหาญมาก พฤติการที่นางกระทำลงไปนั้นเป็นที่น่าพอใจ จึงยกย่องนางคำแว่นให้เป็นท้าวเสือ นางคำแว่นหรือท้าวเสือตามประวัติที่คนในตระกูลของเขาได้เล่าต่อมาว่า เจ้าคือนางคำแว่นนี่คือเจ้าจอมแว่นหรือคุณเสือที่มีกล่าวถึงในพงศาวดารรัชกาลที่หนึ่งนั่นเอง ตามเรื่องที่เล่ากันมาว่าเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกแต่ครั้งยังมีนิวาสถานอยู่ทางฝั่งธนบุรี จนเป็นที่ขวางหูขวางตาของท่านผู้หญิง และถึงกับใช้ดุ้นแสมตีศีรษะขุนเสือเสียเลือดอาบ เมียหลวง ฟาด ฟาดหัวกระบาลเมียน้อยซะเลือดอาบเมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเสวยราชแล้วโปรดให้คุณเสือเป็นสนมเอก มีเรื่องเล่าอีกว่าเมื่อทรงสร้างวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั้นเจ้าจอมแว่นได้กราบทูล พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกว่านางปรารถนาจะทำบุญอุทิศ นะ อธิษฐาน ทำบุญอธิษฐานขอให้มีบุตรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทำรูปเด็กแต่งเครื่องอาภรณ์ติดฝาผนังไว้สองข้าง พระพุทธรูป ไว้สองข้างพระพุทธรูปในวิหารพระโลกนาถ รจนาสุดารัตน์แก้วกุมารี หนึ่งรือ เสนออธิบายบุตรีลาภไส บูชิตเชษฐชินศรี เฉลาฉลักสินเหย บุญส่งจงลุได้เสด็จด้วยดังทวิน กุมารหนึ่งพึง ฉลักตั้ง ติดผนัง สถิตอยู่เบื้องหลังพระไว้ คุณเสือสวาดหวังแสวงบุตรชายเฮย เฉลยเหตุที่เบตให้สลิดแซงแต่งผล อันนี้ก็เป็น คำกรอนที่เขียนไว้นะครับที่อาจารย์สอไพรน้อยได้แล ได้ลอกเอามาลงไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับตอนนี้อยู่ใน กูเกิ้ล นะครับ เจ้าจอมแว่น คงได้รับพระราชทานเรือกสวนไร่นามาก และบางที ท้าวเพียเมืองแพนซึ่งโปรดให้เป็น พระนครศรีบริรักษ์ ผู้ว่าราชการเมืองขอนแก่นคนแรกคงจะส่งข้าทาสบริวารที่เป็นคนลาวลงมารับใช้ก็ให้ทำสวนทำนาทางฝั่งธนบุรีตามประวัติที่พระยาชลทานพินิจฉัย พินิจใจนะฮะขออภัยที่อ่านผิดนะครับหรือวงเล็บชื่อเล่นว่ามุยนะฮะเล่าว่าก็ขุนเสือมีหญิงแม่มดคนหนึ่งชื่อจ่าย เป็นคนดูแลสวนของเจ้าจอมแว่นครั้งหนึ่งนายสังกับแม่มดจ่าย นะคิดจะสร้างโบสถ์แม่มดจ่ายจึงไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าจอมแว่นก็ได้ตามที่ขอ แต่ครั้นเมื่อสร้างเสร็จแล้วจึงเวลาขอพระราชทานที่วิสุงคามสีมาทั้งสองผิดใจกันเพราะแม่มดจ่ายแม่มดจ่ายจะขอในนามของตนข้างฝ่ายนายสังก็ไม่ยอมจะขอในนามของตนเหมือนกัน แม่มดจ่ายเห็นว่าตนใกล้ชิดผู้ใหญ่มากกว่าก็ขอให้เจ้าจอมแว่นนำความกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานวิสุงคามสีมา เออเอาชนะค้าคานกันแค่นี้นะครับเอาวันนี้ผมอ่านมา เป็นเวลานานถึงตั้งยี่สิบห้านาทีแล้วก็ใช้เนื้อที่ไปทั้งหมดสิบหน้าด้วยกันนะฮะเอาเอาไว้อีกครึ่งหนึ่งต่อตอนหลังแล้วกันนะครับตอนนี้สรนันทน์ รอเอกวัฒน์ได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าลาวเข้ามาบางกอกได้อย่างไรยังไม่จบครับเหลืออีกครึ่งหนึ่งติดตามตอนต่อไป นะครับสวัสดีครับ